รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ็น บี ที เรามีข้อมูลมากมาย ที่พร้อมจะช่วยคุณ หากคุณมีเรื่องใดที่คิดไม่ออก ก็บอกมาทางนี้ เราตั้งมั่นตั้งใจพร้อมเดินร่วมทาง อยู่เคียงข้างคุณ หากคุณกำลังมองหาที่ปรึกษา เราอยู่ตรงนี้ แค่คุณกดโทรมา เอ็น บี ที มีคำตอบให้คุณ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT มีคำตอบครับ วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทุกคำถามมีคำตอบ ทุกปัญหามีทางออกเช่นเคยกับรายการ NBT มีคำตอบครับ วันนี้เราอยู่กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เป็นกลุ่มคนพิการครับ หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่ดูแลคนพิการอีกทีนะครับ ตั้งใจฟังรายการในตอนนี้ให้ดีครับ เพราะว่าเรามีกองทุนที่จะให้กลุ่มคนพิการได้กู้ยืมไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปนะครับก็วันนี้เราอยู่กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของคนพิการเองนะติดขัดในกฎระเบียบต่างๆ เพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งรายการครับ ผ่าน ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก แปด เก้า และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก เก้า ศูนย์ ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานสองท่านนะครับ คุณอาลีรัตน์อ่อนรังกาครับ นักพัฒนาสังคมครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ คุณธินกรแจกกระโทกนิติกรนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในฐานะคนพิการนะครับ เราพยายามที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ท่านอย่างต่อเนื่อง อย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมครับว่าจริงๆมีกองทุนกองทุนหนึ่งครับที่จะบริหารจัดการเงินทุนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต เสริมพลังให้กับกลุ่มคนพิการอย่างท่านนะครับ รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนครับ สามารถกู้ยืมได้ หลักเกณฑ์กฎระเบียบแล้วก็ที่มาที่ไปของกองทุนนี้จะเป็นอย่างไรครับ วันนี้อยู่กับท่านผู้อำนวยการกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการครับ ท่านวิทิดาอุ้ยตยกุล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอครับก่อนอื่นเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่มาที่ไปแล้วก็รวมถึงการดูแลกลุ่มคนพิการทั่วทั้งประเทศเนี่ยฮะพม.เองพยายามที่จะบริหารจัดการดูแลคุณภาพชีวิตยังไงบ้างครับ
ค่ะ ต้องเอ่อนำเรียนอย่างนี้ว่ากองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการนะคะ อยู่ภายใต้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เป็นหน่วยงานราชการที่ดูแลคุ้มครองนะคะให้การช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการสงเคราะห์การฟื้นฟูนะคะการฝึกอาชีพนะคะตลอดทั้ง ทางเรื่องการ การประกอบอาชีพนะคะแล้วก็การดำเนินงานขององค์กรเครือข่ายด้านคนพิการค่ะแล้วก็โดยกองทุนนะคะมีภารกิจหลักนะคะอันหนึ่งนะคะคือการให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะกู้ยืมเงินนะคะไปประกอบอาชีพหรือขยายกิจการนะคะโดยวงเงินนะคะ หกหมื่น บาทนะคะผ่อน ห้าปีไม่เสียดอกเบี้ยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นแบบ หกหมื่น บาทไม่พอนะคะก็สามารถพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ภารกิจที่สองนะคะการส่งเสริมนะคะให้สถานประกอบการหรือหน่วยงานของรัฐนะคะจ้างงานคนพิการตามกฎหมายนะคะแล้วก็อีกหนึ่งภารกิจคือการสนับสนุนให้องค์กรเครือข่ายนะคะจะเป็นภาครัฐนะคะภาคเอกชนนะคะจัดกิจกรรมจัดโครงการที่เกิดประโยชน์ต่อคนพิการค่ะค่ะอันนี้ก็สามารถขอเงินกองทุนได้ค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วคนพิการที่มีอยู่ในประเทศไทยล่าสุดเนี่ยมีสักประมาณแค่ไหนยังไงฮะ
ค่ะปัจจุบันนะคะคนพิการนะคะที่มาลงทะเบียนกับเรานะคะจดทะเบียนคนพิการของเราตอนนี้ปัจจุบันมีสองล้านสองแสนคนค่ะโดยที่เยอะที่สุดนะคะก็เป็นคนพิการทางด้านร่างกายค่ะรองลงมาก็คนพิการทางการสื่อสารและการได้ยินค่ะจะมีประมาณสี่แสนรายค่ะ
ครับผมสองล้านสองแสนคนที่มีการขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มคนพิการในประเทศไทยถ้าเทียบกับจำนวนประชากรแล้วก็ไปเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยฮะถือว่าจำนวนคนพิการที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมากหรือน้อยฮะ
ค่ะ คือถ้าเทียบกับประเทศคือต้องบอกก่อนว่าในตัวเลขที่ทางสภาพัฒน์นะคะคาดว่าคนพิการในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่จำนวนประมาณสามล้านหกแสนคนนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะเราจดทะเบียนคนพิการแล้วนะคะประมาณสองล้านสองแสนคนณปัจจุบันนะคะเราก็ยังรณรงค์นะคะให้คนพิการที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าคนที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์อะค่ะให้มาจดทะเบียนคนพิการเพื่อได้รับสิทธิ์ค่ะให้ให้ได้กับประมาณใกล้ๆกับที่ทางสภาพัฒน์ประเมินค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะจริงๆแล้วพม.เองเนี่ยก็มีสวัสดิการมีสิทธิต่างๆเพื่อดูแลยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนพิการอยู่แล้วแต่อันนี้คือเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นกองทุนเหมือนกับว่าให้ทุนไปประกอบอาชีพอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะต้องบอกก่อนว่ากองทุนนี้นะคะจัดตั้งขึ้นตาม กฎหมายนะคะตามพระพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะแต่ว่ากองทุนนะคะเริ่มให้บริการนะคะทั้งผู้พิการนะคะแล้วก็ ผู้ดูแลคนพิการนะคะกู้ยืมเงินนะคะเพื่อไปประกอบอาชีพแล้วก็ขยายกิจการนะคะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบันค่ะโดยวงเงินในการให้กู้นะคะก็ ต้องเรียกว่าอะไรคะเพิ่มมาโดยตลอดนะคะก็คือตั้งแต่ สองหมื่น บาท สี่หมื่น บาท ปัจจุบัน หกหมื่น บาท จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะถ้าเป็นกลุ่มคนพิการหรือว่ากลุ่มคนที่ดูแลคนพิการอยู่นะฮะแล้วก็ต้องการเงินทุนลักษณะแบบนี้เพื่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้นะฮะโทรศัพท์เข้ามาหมายเลขขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ค้างเอาไว้นะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงมีคำถามอื่นๆนะฮะในฐานะที่ท่านเป็นกลุ่มคนพิการแล้วก็ต้องการจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยลองผ่านตรงนี้ดูนะฮะอันไหนตอบได้เดี๋ยวให้ท่านผอ.อธิบายเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้สร้างความเข้าใจไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาคนที่มากู้เงินผ่านกองทุนของเราเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างฮะให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ค่ะก็โดยส่วนใหญ่เอ่อเก็บจากสถิตินะคะก็คนพิการส่วนใหญ่นะคะในลำดับแรกนะคะก็จะกู้เงินไปประกอบอาชีพช่างและบริการค่ะ ลำดับรองลงมานะคะก็กู้ไปเพื่อทำการเกษตรค่ะแล้วก็ในลำดับอันนี้คือพูดในสามลำดับที่สูงที่สุดนะคะลำดับ ที่สูงก็คือการค้าขายค่ะซึ่งต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันนะคะมีคนพิการนะคะได้มากู้ยืมเงินกับกองทุนคนพิการแล้วนะคะจำนวน สามแสนรายนะคะซึ่งอยู่ในวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ครับ
ต่อปีต่อปีก็จะมีคนพิการมายื่นกู้กับเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปอ่ะเป็นเกษตรกรรมนะฮะเป็นค้าขายเป็นช่างแล้วก็บริการต่างๆนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากการที่เราไปติดตามดูเนี่ยฮะเป็นยังไงฮะพอเขาได้เงินของเราไปมันต่อชีวิตเลยไหมหรือว่าพอเขาไปประกอบอาชีพเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะคือถ้าเริ่มประกอบอาชีพนะคะต้องบอกก่อนว่าก็จะมีความยากกว่าคนคนทั่วๆไปนิดนึงก็เราก็จะมีการลงพื้นที่นะคะให้เจ้าเจ้าหน้าที่นะคะช่วยดูช่วยให้คำแนะนำนะคะส่วนเรื่องการขยายกิจการเนี่ย เอ่อเรียกว่ามีทุนหมุนเวียนมากขึ้นแล้วต้องบอกก่อนว่ากองทุนของเรานะคะจุดเด่นที่ที่รู้สึกว่าคนพิการเนี่ยได้ประโยชน์คือ กู้ยืมเงินไปแล้วนะคะไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
ยังไงก็ไม่คือไม่มีดอกเบี้ยนะคะถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนที่ใช้ในธุรกิจเมื่อเมื่อทางคนพิการนะคะส่งใช้เงินเกิน
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้ไปแล้วนะคะสามารถมากู้ยื่นใหม่เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพนั้นๆได้อีกประมาณนี้ค่ะค่ะ
อืม ครับ เราเราใช้คำว่าสร้างงานสร้างอาชีพนะฮะแต่ว่าถ้าถ้ามองในมุมอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันคือคุณเอาไปทำธุรกิจได้คุณเอาไปต่อยอด เอาไปเหมือนกับว่า บริหารจัดการในสภาวะที่หลายคนบอกว่าโอ้โหทำเศรษฐกิจไม่ค่อยโอเคนะถ้ามีเงินทุนหมุนเวียนมีกระแสเงินสด
เศรษฐกิจไม่ไหวเนาะค่ะค่ะ ที่ไม่มีดอกเบี้ย
อ่า
ค่ะ
นะมันก็น่าจะเพิ่มสภาพคล่องนะแล้วก็มีหลายคนที่
ค่ะ ค่ะ
กู้เงินจากกองทุนไปแล้วก็ประสบความสำเร็จคือ
ค่ะ
มีอยู่มีกินมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะพี่ต้องบอกก่อนว่าคือถ้าถ้ากู้เงินคนพิการของเราไปแล้วนะคะถ้าประวัติการส่งใช้หนี้ของเราดีนะคะต้องบอกก่อนว่าคุณ คนพิการนะคะสามารถกู้ได้กี่ครั้งก็ได้กี่รอบก็ได้
ครับ
ขอแค่คุณมีการส่งใช้มีประวัติที่ดีแล้วก็ในเรื่องการส่งใช้เงินคืนนะคะเราถือว่าเป็นคุณสมบัติอีกหนึ่งข้อในการพิจารณากู้ในครั้งถัดๆไปประมาณนี้ค่ะ
ครับผมเอาไปหมุนหมุนเสร็จปุ๊บอ่าถ้าสมมติว่า
เอาไปหมุน
<laughs> มันถึงจังหวะที่แบบว่าช็อตหรืออะไรก็
กู้ใหม่ได้ค่ะกู้ใหม่ได้
กู้ใหม่เอาไปหมุนต่อเนื่องได้
ค่ะค่ะ
นะ พอพูดถึงสภาพเศรษฐกิจที่มันแหมหลายคนบอกว่าค้าขายมันก็ยากเนาะในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างแบงก์เองก็มีหนี้เสียเยอะของเราเนี่ยฮะมีการเข้าไปดูในในในส่วนของการเอาเงินไปต่อยอดสร้างอาชีพหรือว่ามีคนที่เอาไปแล้ว
ค่ะ
ติดขัดบ้างไหมฮะเพราะธนาคารใหญ่ๆก็ยังเจอ
มีมีมีค่ะมีค่ะต้องต้องบอกก่อนว่าเออคนพิการเนี่ยการ ประกอบอาชีพการดำเนินชีวิต ค่อนข้างยากและใช้ หนูจะเรียกว่าอะไรดีคะค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างแพงกว่าคนทั่วๆไปอันเนื่องจากว่าอ่ะในเรื่องการประกอบอาชีพไม่ถ้ากรณีที่เข้าระบบคือ เราต้องเดินทางไปอยู่ในสถานประกอบการหรือในหน่วยงานค่ารถจะแพงกว่าคนทั่วๆไปละ
ครับ
นะคะแล้วก็แม้แต่ของคนพิการที่ประกอบอาชีพอิสระ ก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรคะมีช่องทางมีทำเล ก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบให้ ก็ถามว่ามีหนี้เสียไหมมีนะคะแล้วก็มีน่าจะ มากกว่าธนาคารนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะดำเนินการกับคนพิการเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าอยากอยากเชิญชวนให้คนพิการนะคะไม่ว่าจะลูกหนี้เก่าหรือลูกหนี้ใหม่นะคะ มีปัญหาอะไรติดต่อเราหมายถึงว่าติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะคือที่ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดหรือที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเองก็ดีอย่างน้อยที่บอกว่า ไม่มีดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มี อารมณ์ที่ต้นทบดอกดอกทบต้นเพราะฉะนั้นทุกปัญหาเราแก้ไขแก้ไขให้ช่วยแก้ไขให้เช่นถ้าถ้า
ครับ
คุณบอกว่าเอ่อการฝึกอบรมแบบเรายังประกอบอาชีพไม่ประสบความสำเร็จอยากจะเติม การอบรมอันนี้เราจะประสานส่งต่อให้กรม
อืม ครับ
พัฒนาฝีมือแรงงาน
อ่า
อ่าค่ะคือต้องบอกก่อนว่ายิ่งเจอปัญหายิ่งคลายค่ะก็อย่าอย่าอย่าหนีอย่าหนี
ครับผม
เจอกันดีกว่าค่ะ
ครับก็คือเราพยายามที่จะนอกจากให้เงินทุนไปแล้วเนี่ยพอเราไปตามดูว่าเอ๊ะท่านประกอบธุรกิจเป็นยังไงไปทำอาชีพมันมันสำเร็จตามที่วางแผนเอาไว้หรือเปล่าแล้วพอไปเจอปัญหาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเข้าไป support อีก
ใช่ค่ะ
ถ้าขาดองค์ความรู้เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่บูรณาการเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนเดี๋ยวไปเสริมให้ก็พยายามดูแลอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะเรียกว่าพร้อมแก้ไขปัญหาท่านในทุกๆเรื่องแบบนี้ดีกว่าค่ะอยากให้แบบมาคุยกันเรื่องไหนเราทำประสานงานให้ค่ะค่ะ
ครับผมฟังแบบนี้แล้วหลายคนก็บอกว่าอืมนะฮะอยากจะ <laughs> ลงทุนและอยากจะประกอบอาชีพอยากจะสร้างรายได้เพิ่มแล้วในภาวะแบบนี้จริงๆหลักเกณฑ์ในการพิจารณา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าปล่อยกู้ได้ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ปล่อยกู้ลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะมันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างฮะ
ค่ะเอ่ออธิบายในภาพใหญ่ๆเลยนะคะหนึ่งต้องเป็นคนพิการ
ครับ
หรือผู้ดูแลคนพิการที่มีบัตร
อืม
นะคะแล้วก็ มีแผนในการประกอบอาชีพ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการส่งคืนเงินกองทุนได้
ครับ
ค่ะทั้งนี้มีแค่นี้เองค่ะแล้วก็เอ่อเรื่องสุดท้ายคือมีผู้ค้ำประกันที่มีรายได้น่าเชื่อถือค่ะค่ะ
ครับผมนิดเดียวฮะพอบอกว่ามีแผนในการประกอบอาชีพ แหมหลายคนบอกว่ามันจะยุ่งยากหรือเปล่าแผนประมาณไหนยังไงฮะอ่าแผน
อ่าค่ะ ไม่ยากนะคะคือแผนก็คืออ่าสมมุติว่าการจะขอยื่นกู้เป็นการประกอบอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ หนึ่งนะคะมีสถานที่มีทำเลนะคะสองคือมีวัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะแล้วก็ต้องใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่แผนมีเท่านี้เองนะคะแล้วก็มีคาดว่าเอ่อเมื่อได้รับเงินกู้ไปแล้วนะคะจะทำให้มีรายได้มากขึ้นต่อเดือนเท่าไหร่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณมองว่าคุณได้เงินไปแล้วคุณสามารถแบบบริหารแล้วก็ประกอบอาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้เชิญชวนเลยค่ะ
อ่า ครับผมคุณสมบัติยังไงบ้างฮะสำหรับผู้กู้
ผู้กู้ก็คือมีมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะมีภูมิลำเนาที่จะประกอบอาชีพนะคะแล้วก็มีร้านนะคะมีพื้นที่นะคะมีช่องทางในการประกอบอาชีพค่ะแล้วก็มีแผนในการประกอบอาชีพค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะจริงๆเงินกองทุนแบ่งเป็นสอง สองแบบใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็หนึ่งนะคะคือสนับสนุนให้คนพิการนะคะกู้ยืมเงินรายบุคคลนะคะแล้วก็สองคือสนับสนุนเอ่อเอกชนนะคะ
เชิญครับ
แล้วก็ภาครัฐนะคะให้จัดกิจกรรมนะคะที่เกิดประโยชน์ต่อคนพิการค่ะอันนี้คือให้เปล่านะคะค่ะอันนี้ให้เปล่าเลยค่ะ
ครับผมนะฮะมีคำถามเพิ่มเติมมาจากคุณทาลากรุงเทพมหานครเนี่ยถามว่าถ้า กู้ยื่นกู้เนี่ยฮะกองทุนแล้วเอาไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะต้องบอกก่อนว่าที่พูดยกลำดับสามอย่างนั้นคือสูงสุดซึ่งของการค้าขายสลากค่ะก็อยู่ในลำดับถัดไปซึ่งคนพิการก็ยื่นกู้ขายสลากเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะค่ะก็สามารถทำได้ค่ะโดยทั้งนี้เนี่ยเกณฑ์ในการกู้ค่ะก็จะเท่ากับเกณฑ์ที่ทางสำนักงานสลากขายกับ
อืม อืมนะ
ผู้ที่มีสิทธิ์ซื้อค่ะก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อเล่มค่ะ
ครับผมนะฮะอันนี้ก็คือสำหรับรายบุคคลเนี่ยฮะเริ่มต้นที่
ค่ะ
หกหมื่น บาท
ค่ะ
แต่จริงๆมันมันมีกรอบที่สามารถที่จะขอเพิ่มเติมได้ด้วยถูกไหมฮะ
อ่ะกรณีที่สมมติว่าเป็นอาชีพที่ใช้เงินทุนนะคะมากกว่า หกหมื่น บาทก็สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะพิจารณาเป็นอาชีพเป็นรายกรณีแต่ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็รายกลุ่มนะคะสองคนขึ้นไปนะคะจับกลุ่มกันประกอบอาชีพเดียวกันมีเงินทุนสำรองไว้อยู่ก่อนแล้วและก็มีเขาเรียกว่าคะมีใบใบประกาศมีความรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะสามารถกู้ยืมเงินกองทุนได้เช่นกันค่ะทั้งนี้สูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านบาทค่ะ
ครับปกติสำหรับคนพิการที่จะมายื่นกู้กองทุนเนี่ยฮะเราเปิดให้เข้ามากู้ได้ผ่านช่องทางไหนบ้างแล้วก็ปกติในปัจจุบันนี้เห็นบอกมีแอปพลิเคชันที่เสริมขึ้นมาอีก
ค่ะคือ อดีตนะคะต้องบอกให้คนพิการนะคะเดินเข้ามาหาเรานะคะมายื่นกู้กับที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเองก็ดีนะคะศูนย์บริการคนพิการเองก็ดีนะคะแต่ปัจจุบันนะคะต้องบอกก่อนว่าภายใต้ นโยบายนะคะท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะท่านเนี่ยให้นโยบายว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะต้องดูแลเรื่องความสะดวก ลดระยะเวลาลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายนะคะในการมารับบริการของเรานะคะโดยเรานะคะก็ทางกรมคนพิการนะคะก็ได้คิดแอปพลิเคชันนะคะ DepFund นะคะเพื่อให้บริการ คนพิการนะคะกู้ยืมเงินคนพิการตอนนี้ไม่ต้องมาหาเราแล้วนะคะยื่นกู้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะทั้งเมื่อสมมติว่าท่านเป็นท่านสมัครแอปเข้ามาแล้วนะคะท่านยื่นกู้ก็ได้นะคะเอ่อเช็คผลการอนุมัติท่านยื่นแล้วท่านอยากรู้ว่า อนุมัติหรือยังเนาะคุณจะพิจารณาวงเงินเท่าไหร่อยู่ขั้นตอนไหนแล้วก็สามารถเช็คได้นะคะแล้วก็เมื่อท่านนะคะ เป็นลูกหนี้เราแล้วแหละค่ะก็สามารถดูยอดชำระได้ดูยอดค้างดูยอดคงเหลือแล้วเราก็จะมีเตือนว่าถ้าคุณจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณอยากประสงค์ต้องการยื่นกู้อีกไหมเพิ่มไหมอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ทุกอย่างในแอปนี้เลยนะคะเราก็ต้องบอกต่อไปว่าในอนาคตนะคะ ท่านไม่ต้องโทรศัพท์หาเราแล้วเลย
ครับ
ท่านสามารถ สอบถามปัญหาในแอปได้เลยค่ะเพื่อ
อืม
ลด ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาพบเราประมาณนี้ค่ะ
ครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกตามเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะโอ้โหหลายๆธุรกิจบริการเขามีแอปพลิเคชันอันนี้ดูแลกลุ่มคนพิการเองเราก็พยายามที่จะให้สะดวกยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผ่านแอปได้เลยนะฮะไม่ต้องโทรก็ได้แชทมา
ไม่ต้องโทรก็ได้ค่ะไม่ต้องมาแล้วค่ะค่ารถก็ไม่ต้องจ่ายค่ะค่ะก็มารับเงินอย่างเดียวนะคะแต่ว่าต้องขออนุญาต
อ่าสงสัย
หนึ่งครั้งนะคะขออนุญาตมาเจอกันในวันทำสัญญาเงินกู้ค่ะหลังจากนั้นก็ท่านก็สามารถ ประกอบอาชีพได้หากท่านแบบอยากให้เราลงไปแบบช่วยเสริมท่านแชทมาหรือท่านจะยกหูแล้วแต่ท่านได้เลยค่ะ
ครับผมโอ้โหหลายสายโทรเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะตรวจสอบคุณสมบัติผู้กู้โดยเฉพาะส่วนบุคคลเนี่ยฮะย้ำชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะว่าว่ารายละเอียด ที่จะสามารถกู้ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะผ่านเนี่ยประมาณไหนยังไงฮะ
ค่ะก็เป็นคนพิการนะคะที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะแล้วก็ ถ้าท่านอยู่ภูมิลำเนาไหนนะคะก็ขอให้ยื่นกู้อย่างสมมติท่านอยู่ในส่วน อยู่ในที่ต่างจังหวัดนะคะ ท่านก็สามารถยื่นกู้ผ่านแอปได้เลยนะคะโดยบอกที่อยู่ของท่านนะคะแล้วก็มันก็จะลิงก์ไปที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนั้นๆนะคะแล้วก็ ขอให้ท่านนะคะมีแผนนะคะในการประกอบอาชีพนะคะก็มีผู้ค้ำประกันที่มี รายได้น่าเชื่อถือค่ะก็สามารถยื่นกู้กับทางกองทุนได้ค่ะ
ครับผมนะฮะขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือต้องมีภูมิลำเนาในทะเบียนบ้านหรือว่ามีถิ่นที่อยู่ถาวรในท้องที่
นั้นๆที่จะยื่นกู้ค่ะ
อ่าไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันนะฮะแล้วก็เอาจริงๆคนที่ที่เคยมีปัญหาถ้าคุณจบปัญหาได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่านระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยก็ยังสามารถกลับมาใช้บริการเราได้
ค่ะ ค่ะค่ะ เอ่อกรณีที่คนพิการนะคะเป็นลูกหนี้ของเราแล้วนะคะแล้วก็เอ่อ ไม่มีเงินชำระชำระบ้างไม่ชำระบ้างอะไรเงี้ยค่ะขาดส่งนะคะก็ขอให้ท่านนะคะรีบนะคะก็คือเข้ามามาส่งชำระ คือสมมติว่าท่านตามสัญญา เดิมนะคะท่านจะต้องส่งใช้เราเดือนละแปดร้อยหรือ หนึ่งพัน บาทท่านวิ่งเข้ามาหาเราแล้วท่านบอกว่าตอนตอนสัญญาทำสัญญานั้นไหวแต่ณปัจจุบันเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ขอจะเปลี่ยนการส่งเงินจากแปดร้อยเป็นหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามารถทำให้ท่านได้
อ๋อจริงๆคือขั้นต่ำเราเรากำหนดไว้เท่าไหร่ฮะขั้นต่ำ
ไม่มีขั้นต่ำค่ะต้องพูดแบบนี้ว่าเราต้องบอกก่อนว่าคนพิการเนี่ยมีความยากลำบากอยู่แล้ว
ครับ
ยี่สิบรับห้าสิบรับพี่พูดแบบนี้ดีกว่า
โอ้
ค่ะแต่
กู้เงินหกหมื่น
ค่ะ
ผ่อนยี่สิบบาทก็ได้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ ค่ะแต่พี่ขออย่างเดียวว่าวินัยในการส่งใช้เงินคืนอันนี้คือที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะเพราะถ้าคุณจะ กู้แล้วถัดไปคือคิดว่าเราเป็นกองทุนที่จะเป็นเงินหมุนเวียนในการประกอบอาชีพของท่านท่านต้องมีวินัยกับเราค่ะถ้าท่านจะส่งใช้คือเดือนละหนึ่งร้อยเดือนละสองร้อยแต่ท่านส่งทุกเดือนทุกเดือนอันนี้เรียกว่าท่านมีประวัติดี
ครับ
ค่ะ
นะฮะโอ้โหถ้าฟังแบบนี้แล้วขั้นต่ำยี่สิบบาทก็ได้ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าไหวท่านส่งเถอะจะได้ไม่เสียประวัติแล้วก็พอถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยท่านสามารถมาเหมือนรีไฟแนนซ์นะฮะมากู้เพิ่มได้อ่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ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 อาจจะแบบสัญญาแรกนะคะ อาจจะกู้ได้ สี่หมื่น บาทพอส่งไปแล้วสัก สามหมื่นสองพัน บาทเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะท่านมากู้ใหม่ปรากฏว่าในในสัญญาแรกท่านแบบส่งดีมากอาชีพท่านก็แบบมีการพัฒนาขึ้นท่านกู้ จะเต็มวงเงินเพื่อไปขยายกิจการทำร้านใหม่อันนี้ก็ดูผลการชำระเงินของท่านด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าประเด็นที่ให้ความสำคัญในการกู้ครั้งที่สองครั้งที่สามหรือครั้งถัดไปค่ะคือการชำระหนี้ดีคือการประวัติที่เป็นลูกหนี้ดีกับเราค่ะอันนี้สำคัญที่สุดค่ะ
ครับ ครับ ที่พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าไม่มีเกณฑ์ขั้นต่ำแบบนี้ไม่มีดอกเบี้ยให้กู้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งคือเพราะว่าจริงๆหน่วยงานเองเนี่ยก็พยายามที่จะดูแลยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนพิการอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะหลายคนก็สงสัยฮะว่าเอ๊ะแบบนี้เงินกองทุนพอหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเท่าที่เปิดสายมาสายยังเข้าไม่หยุดเลยฮะคนคงจะต้องการที่จะกู้มากพอสมควร
ค่ะ
เงินกองทุนเพียงพอไหมแล้วก็ที่มาที่ไปของเงินกองทุนมาจากไหนฮะ
ค่ะต้องบอกก่อนว่ามีเพียงพอนะคะปัจจุบันนะคะเราตั้งตั้งวงเงินกู้ไว้ใช้ไม่เคยถึง
ครับ
ค่ะใช้ไม่เคยถึงเราเราจะมีแบบหลายๆท่านเนี่ยบอกอ๋อมันยากเพราะต้องหาคนค้ำเลยแบบประมาณนี้นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าคนค้ำนะคะก็คือเป็นผู้มีความน่าเชื่อถือและมีรายได้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ยากเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเงินกองทุนนะคะมีเพียงมีเพียงพอแน่นอนนะคะแล้วก็รายได้ที่เข้ากองทุนนะคะคือการส่งเงินของสถานประกอบการที่ไม่ได้จ้างงานคนพิการค่ะค่ะก็ ปี ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านค่ะค่ะ
ครับแบบนี้หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาหรือว่าชมรายการอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าท่านคุณสมบัติครบท่านสามารถที่จะกู้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
เพียงแต่ว่า <laughs> มันติดเพราะว่ามีหลายสายเหมือนกันก็บอกว่าเอ๊ะหาคนค้ำเนี่ยฉันก็โอ้โหลำบากอยู่แล้วจะไปหาคนค้ำที่ไหนมันมันมันค่อนข้างยากขอขยายความนิดนึงว่า คุณสมบัติของคนค้ำเนี่ยจะต้องประมาณไหนถ้าเป็นแม่ค้าด้วยกันได้ไหมหรือว่าโอ้เป็นเพื่อนบ้านเป็นญาติพี่น้องได้ไหมฮะ
ค่ะก็คนค้ำนะคะต้องเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือบุคคลที่น่าเชื่อถือและมีรายได้นะคะ การมีรายได้นะคะก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือน statement ไม่ต้องมีนะคะแค่มีหลักฐานว่าเอ่อ
ครับ
ผู้ค้ำนะคะจะต้องมีการนำฝากเงินในบัญชีเป็นรายเดือนรายวันอันนี้ได้หมดเลยก็คือให้เราเห็นว่าโอเคคุณมีรายได้สามารถค้ำประกันคนพิการท่านนี้ได้แค่นี้เองไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าราชการเป็นไม่ใช่ค่ะค่ะก็
นะฮะก็ไม่ได้ยากจนเกินไป
ไม่ยากค่ะก็เช่นแบบอ่ะเอ่อแม่ค้าขายผลไม้นะคะในตลาดรายวัน ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณได้รายได้ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คุณมีการนำฝากในธนาคารนะคะซึ่งทำให้เราเห็นว่าอุ๊ยแบบวันหนึ่งคุณได้แบบ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย คือการจะเบิกออกไปไม่ไม่พี่ไม่ได้ติดขัดนะเพียงแต่ว่าการมีเงินเข้ามีรายได้อยู่ตลอดแบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นผู้มีรายได้เช่นกันค่ะคือกองทุนเราเนี่ยไม่ได้ยากไม่ได้ยากคือไม่ต้องมีแบบ สลิป statement อะไรมายืนยันค่ะ
ครับพยายามที่จะช่วยอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีคนค้ำประกันนะฮะก็ลองปรึกษาก่อนได้ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมนะฮะมีทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้หมายเลขสายด่วนกับคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าก่อนจะหมดเวลาอยากให้ผอ.ยกตัวอย่างเคสที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนพิการที่เขาอยากจะแม่ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งมีกองทุนแบบนี้แล้วเอาเงินมาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ฮะ
ค่ะ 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 เอ่อจะบอกก่อนว่าไม่ได้มีอาชีพเดียว ต้องบอกก่อนว่าคนพิการที่ได้เงินไปประกอบอาชีพจากกองทุนคนพิการนะคะ มีหลายๆคนหลายๆอาชีพนะคะ จากที่เขาผลิตในจำนวนไม่เยอะนะคะ ก็ทำให้มีสินค้านะคะจำนวนมากขึ้น มีรายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเกษตรกรรมเองก็ดีนะคะ ก็มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวที่จำนวนมากขึ้นจากที่เงินของตัวเองเนี่ยเลี้ยงได้จำนวนไม่เยอะ แต่พอกู้ของเราก็คือได้พันธุ์ดีขึ้น จำนวนมากขึ้นทำให้มีรายได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับผมอ่ะมีคำถามเพิ่มเติมจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณลุ่งเรืองแต่เชื่อว่าคำถามนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมจังหวัดอื่นด้วยนะครับว่าถามว่าการยื่นกู้ของคนพิการถ้าอยู่จังหวัดนครสวรรค์ยื่นกู้ที่ไหนได้ฮะ
ค่ะ ยื่นที่ศูนย์บริการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือปัจจุบันก็ยื่นที่แอปพลิเคชันได้นะคะ DepFund ค่ะ
ครับผมถ้าจังหวัดอื่นๆนี่ไปที่ไหนยังไงฮะ
เอ่อถ้าถ้าจะไปยื่นเองนะคะ
ครับ
ก็คือไปยื่นที่ศูนย์บริการประจำจังหวัดของท่านที่ท่านภูมิลำเนาอยู่ค่ะค่ะ
ครับศูนย์ส่วนใหญ่อยู่ที่ศาลากลางไหมฮะ
อยู่ที่ศาลากลางส่วนใหญ่จะอยู่ที่ศาลากลางค่ะค่ะ
อ่า นะฮะไปพมจเนี่ยนะฮะ
ไปพมจ.ค่ะชื่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากให้คนพิการทุกท่านนะคะ ใช้แอปพลิเคชันนะคะเอ่อ DepFund นะคะถ้าหากติดขัดอย่างไรอะค่ะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้จะได้ไม่ต้องแบบเสียค่าเดินทางในคนพิการที่อยู่ไกลๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับจริงๆวันนี้มาเปิดตัวแอปด้วยเนี่ยนะคือพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมจะได้บางทีโอ้โหเดินทางยาก
แอปพลิเคชัน ค่ะ
อยู่ไกลมันมีค่าใช้จ่ายถ้าโหลดแอปพลิเคชันแบบนี้ถ้าท่านมีอินเทอร์เน็ตในมือถืออยู่แล้วมันน่าจะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่เชื่อว่าสุดท้ายหลายท่านอาจจะยังมีคำถามเนี่ยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะก็หากจบรายการนี้ไปนะคะ ยังมีข้อสอบถามนะคะ อยากให้คนพิการนะคะ สอบถามที่ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า นะคะ หรือทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ในหน้ารายการค่ะ
มีทีมงานมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะฮะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ทั้งหมดไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดตรงไหนโทรไปสอบถามได้ตลอดนะครับ
ค่ะค่ะหรือปรึกษาปัญหาใดๆของคนพิการได้ทั้งหมดค่ะ เรามีการช่วยเหลือทางกฎหมาย แล้วก็การขจัดการไม่เลือกปฏิบัติต่อคนพิการด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ชัดเจนมากๆครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะผ่าสภาวะเศรษฐกิจลักษณะแบบนี้มีกองทุนให้กู้ยืมแบบนี้นะฮะจะได้แหม่ผ่อนคลายสถานะทางการเงินลงไปได้บ้าง
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณผอ.ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา